รายงานการศึกษาชิ้นใหม่ระบุว่าผู้คน1ใน4ยกเลิกการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพด้วยของว่าง ผลการศึกษาใหม่ใน European Journal of Nutrition ที่เผยแพร่เมื่อวันศุกร์พบว่าผู้ที่รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพส่วนใหญ่มักยกเลิกการรับประทานอาหารที่ดีด้วยของว่างที่ใช้บ่อยหรือของว่างที่มีคุณค่าทางอาหารต่ำการศึกษานี้ศึกษากลุ่มคนที่ทานอาหารว่างบ่อยๆในสหราชอาณาจักรซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพผลการวิจัยพบว่าการรับประทานของว่างของผู้เข้าร่วมประมาณ1ใน4ส่งผลเสียต่อสุขภาพเนื่องจากการรับประทานมากเกินไปหรือรับประทานของว่างคุณภาพต่ำแต่การรับประทานของว่างเพียงอย่างเดียวไม่ได้ส่งผลเสียเสมอไป ตรงกันข้ามกับการรับรู้ของสาธารณชนเราพบว่าการกินของว่างทั้งในแง่ของความถี่และปริมาณพลังงานจากของว่างไม่เกี่ยวข้องกับเลือดที่ไม่พึงประสงค์หรือเครื่องหมายทางมนุษยวิทยานักวิจัยเขียนแต่เราสังเกตว่าคุณภาพของว่างมีความสำคัญและสัมพันธ์กับการตอบสนองของไขมันและอินซูลินที่ดีรวมถึงความหิวที่ลดลงด้วย นักวิจัยให้คำจำกัดความของของว่างคุณภาพสูงว่าได้แก่ผักและผลไม้ถั่วและเมล็ดพืชและอาหารที่ไม่แปรรูปของขบเคี้ยวคุณภาพต่ำได้แก่ขนมหวานและอาหารแปรรูปอย่างหนัก จากการศึกษาพบว่าผู้ที่บริโภคของขบเคี้ยวคุณภาพสูงส่วนใหญ่ไม่ว่าจะในปริมาณเท่าใดก็ตามจะมีสุขภาพดีกว่าผู้ที่บริโภคของขบเคี้ยวคุณภาพต่ำเป็นส่วนใหญ่ ของว่างที่มีคุณภาพต่ำเชื่อมโยงกับค่าดัชนีมวลกายที่สูงขึ้นมวลไขมันในอวัยวะภายในที่สูงขึ้นและภายหลังมื้อกลางวันที่สูงขึ้นระยะห่างของช่วงเวลาการรับประทานอาหารความเข้มข้นของไตรกลีเซอไรด์ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับโรคทางเมตาบอลิซึมเช่นโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจและหลอดเลือดและโรคอ้วน นักวิจัยกล่าวว่าการทานอาหารว่างคิดเป็นประมาณ1ใน4ของปริมาณแคลอรี่ที่ผู้เข้าร่วมได้รับและคนส่วนใหญ่ก็กินของว่างวันละครั้งหรือ2ครั้ง ช่วงเวลาของว่างยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อสุขภาพอีกด้วยนักวิจัยกล่าวการศึกษาระบุว่าพฤติกรรมการกินของว่างที่ดีต่อสุขภาพที่ดีที่สุดคือช่วงเช้าตรู่ส่วนคนที่กินของว่างในช่วงเย็นมีแนวโน้มที่จะกินอาหารคุณภาพต่ำและมีเวลาน้อยลงเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารส่งผลให้สุขภาพแย่ลง สำหรับคำแนะนำด้านโภชนาการการศึกษาระบุว่าควรรับประทานอาหารคุณภาพสูงตั้งแต่เช้าตรู่ซึ่งสามารถเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีได้ พฤติกรรมการกินของว่างอาจเป็นเป้าหมายหลักในการควบคุมอาหารเพื่อบรรเทาปัจจัยเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารและการทานอาหารคุณภาพสูงในช่วงเช้าของวันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีได้อย่างไรก็ตามเมื่อผู้คนมีข้อมูลด้านอาหารความรู้ด้านอาหารและความตั้งใจในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่เพียงพอสภาพแวดล้อมทางอาหารในปัจจุบันทำให้พวกเขาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของว่างได้ยาก